รีวิวสินค้ากับออโรร่าหนึ่งนาทีเริ่มค่ะ ใครที่กำลังมองหาของเสริมมงคลไม่เจ็บไม่จนอยู่บ้างคะ วันนี้ออโรร่ามาแนะนำค่ะ นั่นก็คือหมูเศรษฐีหลวงปู่บุญ หมูเศรษฐีหลวงปู่บุญค่ะ ตัวกรอบพระผลิตจากทองแท้ กรอบกันน้ำ น้ำหนักทอง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ กรัม พญาหมูเศรษฐีหรือหมูวราหะพลิกแผ่นดิน เป็นอวตารปางหนึ่งของพระนารายณ์ที่ลงมาปราบความทุกข์เข็ญของมนุษย์โลก อุดมด้วยทรัพย์สินเงินทอง ทำมาค้าขึ้น เจริญรุ่งเรืองในเรื่องของธุรกิจแก่ผู้ที่บูชาค่ะ หากบูชาติดตัวจะทำมาค้าขายดี ซื้อขายคล่อง มีโชคลาภ ทำอะไรก็สำเร็จง่ายดาย ง่ายๆแบบหมูๆนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจต่างๆนะคะ หรือว่าค้าขายกิจการต่างๆ แล้วอยากจะหาของที่สามารถไปเสริมสิริมงคลในเรื่องของการทำมาค้าขายแนะนำเลยค่ะ และสิ่งที่คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ นั่นก็คือใบรับประกันคุณภาพสินค้าจากทาง Aurora นั่นเองค่ะ คุณสามารถเข้าไปเลือกซื้อหรือบูชาได้เลยนะคะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโรร่า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าทุกช่องทางออนไลน์ของ Aurora สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ห้ามลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ที่เราจะมาอัปเดตให้ทุกๆคนแบบอีกเรื่อยๆอย่างแน่นอนค่ะ หรือว่าสามารถติดตามได้เลยที่ทุกช่องทาง Aurora Gold and Jewelry ครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรให้ทุกท่านได้ชมกันอีก รอติดตามได้เลยค่ะ